กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเด้อบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยต่างประเทศพี่น้อง กราบสวัสดีเบิร์ทุกหมองทุกบอน ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังเลาะหาพี่น้อง เลาะหาผู้บ่าวมั้ง <laughs> เลาะหาเห็ดพี่น้องจ๋า บ่แม่นว่าเลาะหาเห็ดเด้อพี่น้องเลาะหาเห็ด ตอนนี้กำลังย่างเลาะ แถวป่าเนาะเขาเจ้าว่าว่าเห็ดออก แม่น้องแก้มบุ๋มก็เลยลิ้วเลยลิ้วมาหาเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็ท่ารุ่นท่าส้มกันเด้อท่านผู้ชมไป ตอนนี้ก็มาเลาะป่านำกันอีกแล้ว เห็นแต่ห้อยเขาเจ้าเขี่ยแท้เด้เนาะ เขาเจ้าไปเอาอยู่ป่าหรืออยู่ห้วย สมเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ได้ยินเขาเจ้าว่าเฮ็ดออกแม่น้องแก้มบุ๋มก็เลย ตะกี้ว่าสิไปทางใหม่เลยแหละ ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดออกก็เลยลิ้วมา หาเนาะหาเบิ่ง เตงมายุมาหยาก็ไข่แน่ สร้างบ่พอเตกโหดเนี่ยเนาะพี่น้อง สงสัยยังบ่ออกที่ทางเฮานี่เนาะ ทางอื่นน่ะเขาเจ้าได้ไปเลยได้พี่น้องเว้ย หน้าตาพอจะเขียวเด้อจ้า เคยออกบ่
หากจะมันออกยามใดผู้จ้า
อืม
สบายดีท่านผู้ชม
มานำกันสองคนพี่น้องเอ้ย
มาถือน้ำตุกบางใหญ่เลยน้ำเย็น
ถือมาพอดีนักจัก อืม เลาะเบิ่งอ่ะเคลียร์เคลียร์ เฮ้ยแถวหมองเฮาขึ้นไปแถวนั้นน่ะยังบ่ได้ออกเนาะ
ยังไง
แถวเทิงแถวหน้าอีตานี่แหละ
จะมันบอกมันบอกออกเลย
อืม ยังบ่ออกก็มีพี่น้องเอ้ย ว่าตอนนี้ก็มาเลาะป่า ลงขีดสาไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ย ได้หรือบ่ได้ก็สิพาป้าลุงเลาะป่านี่แหละ ใส่เฮ้ย ใส่แดง อุ้ยแดงเปล่าลีตีแดง อุ้ยพี่น้อง ได้หรือบ่ได้ว่าซั่นกำลังว่าว่าได้หรือบ่ได้ ป้าพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ว่าสิบ่พอน้อยเนาะ ก็ยังพอเนาะอืม เก็บเก็บเก็บ
แถวตีนตัวนั้นดินี่บ่
จากแล้วมันสิลามทางเฮ้ยดอกหน่อยน้อยเนาะ ดอกน้อยๆพี่น้องนี่เฮาสิงัดเลยได้พี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยนี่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 ลาม
เป็นเหยียบไปแล้วค่ะ
เฮ้ยดอกดำดำเฮ้ย อ๋อดอกดำว่ะ พี่พี่น้องจ้าพี่ ว้ายมางัด มางัดนำกันเด้อป้าลุงเอ้ย
ห้องจับของนี้เนี่ยนะแถว
อ่าพี่น้อง
เฮ็ดกระตาซะนี่
สนีเป็นคนงัดพี่น้องเอ้ย อืมอืม อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอย่าเขี่ยแห้งร้ายโอ้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
งัดซะก่อนตัวได้เห็นนะงัดซะก่อน
ท่านผู้ชม้
โอ ยพี่น้อง
บวกดอกน้อย
เออดอกหน่อยเนาะ ดอกดำๆหน่อยเนาะ
แหม่เนาะดำๆ
เออ
เฮ็ดปวกน้ำแข็งมาได้ไม่ได้
เออใบตองเคิงๆนะแม่นเลยเด้อ
ฮะ
ตัวใดใบตองเคิงๆนะแม่นโลดพี่มันลามมา แม่สนีเป็นคนงัดพี่น้อง
เป็นอะไรเพาะ
ปลดหมวกเลย
นี่ถ่ายอันนี้ถ่ายเฮ็ดปวกนี่
เป็นไงเป็นกันเลยจ้ะ อืม
อืม นะนะนะกำลังพ่น
เฮ้ย อืม กำลังพ่นบ่ ว้าย อืม หยิบงัดงัดงัด หายมันถั่วผู้จังเมื่อ
ท่านผู้ชม เพราะว่าปีกายเราก็เห็นเขาเจ้าเอาอันนี้นะเฮาหักบ่ได้เอาดอกนั่นนี่นะเขาเจ้าเอา
ว้าย อืม อืม
ปีนี้เฮาก็เลยสิมาเบิ่งว่ะ
อืม
อันนี้เขาเจ้าฮู้ก็สิบ่ทันเขาเจ้าดอกเพราะว่าบ่อนเขาเจ้าเคยเอามาก่อน
แม่น
นี่นะถ่ายเฮ็ดนี่ก็ต้องมาถ่ายรูป
อืม อืม
หน้าเนื้อเฮานี่แหละ แถวบ่ชวนมันซะนี่แถวหวยนะโอ้ย
เลาะไปเบิดนี่แล้วคำจังไป อืม
โอ้ย
หักบ่เฮ้ย
ขาดซ้ำท่านผู้ชม
อืม พี่พี่ลามมาพี่ อืมพี่น้องนี่
ทาน
ลามมาทางพี่พี่น้องจ้าพี่ อืม พวกเขาดอบ่ ดอกบ่ได้ใหญ่ป่ะลุง เออลามมาพี่เฮ้ย เออ อืมป้าลุง งัดนำกันเด้อจ้า ว้าย โอ้ยดอกน้อยเด้อบ่คือออกแต่หัวปีเด้อปลาลุงเอ้ย ดอกบ่ได้ใหญ่ ลามเข้ามาสิ เฮ้ย แถวเทิงแถววังป่งมันก็สิออกคือกันเลย เพราะว่าเฮาขึ้นไปตอนนั้นยังบ่ได้ออกเนาะ นักออกรุ่นนี้แหละ
คือจะไปซื้อไป
ฮะ
คือจะไปซื้อน้ำมาหาเห็ดเลย
อืม อืมอืม
มือหมาเมื่อหนาจังไป
อืมพี่น้อง ว้าย ตามมาผิดปลาลุง
มันน่าจะอยู่ตรงนี้เด้อ นี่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  มันอยากบ้าแล้วมันก็ได้
แม่มันออกก็สิแม่นตะวันซื่อๆ
อยากน้อยนี่ ดอกน้อยๆแกงเสียเลย
แม่น นี่ปลาลุงหากอะไรสำนี่แหละ สิเลาะไปต่อเรื่อยๆเนาะ พี่น้องเอ้ย เลาะอีกรอบสองคือบ่เห็นบาน งูพี่น้องเอ้ยตกใจงูหวังได้นี่นะ ตัวบากใหญ่พี่น้อง มันมาอยู่ทั้งหลังแม่น้องแก้มบุ๋มเลยทั้ง พ่อแดงจึงขึงเลย เฮ้อ งูวะตัวบักใหญ่หนึ่ง ห่างกันกับเต็งน่ะน้อยเดียว เฮ้ย นี่ เขาแม่นว่าคนกินสัตว์กินงูเนาะ มันลงในโกนนี่ เขาก็ยืนอยู่ไกลๆ เฮ้อ เออ นี่ เขาก็ยืนอยู่วางนี่แหละพี่น้อง แต่งูนะมันลงนี้นี่ ว้าย ตกใจจนบ่มีหมองสิอยู่เลย กองสั่นเส้นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุงเลย สร้างบ่เห็นจักหมูอีกเนาะ สร้างบ่พ่ออีกจักหมู่วะ ยังไม่เจอเลยพี่น้อง เฮ็ดแม่น้องแก้มบุ๋มก็ เห็นหมู่เดียวเนาะ ส่วนน้ำไม้โจดพี่น้อง นี่น้ำไม้โจด เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย สั่งมาพ่อให้แม่น้องแก้มบุ๋มเด้จากหมู่เนาะ เฮ้ย เขาเจ้าเอาในซ้ายคือหมู่ใหญ่แท้ เขาเจ้าได้นะหมู่ละตาบนะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดมันดอกดำๆหน่อยๆเนาะ เห็นแต่ห้อยเขาเจ้าเขียดนะหาไปเบิ่ง ไม่เจอเลยบ่ อืม สั่งโบจูมจะบุจะบุอยู่ไหนเด้เนาะ เห็นแต่ห้อยคนเขี่ยปะลุง นั่นเขาจะมาหาก่อนละบ่ เขาสมมติว่ามีเห็ดเขาจะเอาก่อนเฮาแล้ว เลาะไปเรื่อยๆไปเลย ห้อยคนเขี่ยแท้ บ่เจอเลยปลาลุงบ่เห็น เพื่อมันยังบอกบ่ นี่ปลาลุงเฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาก็เอาหน่อไม้เนาะได้เฮ็ดหมู่หนึ่งก็ให้เอื้อยเป็นคนถือให้ เอื้อยสนีเป็นคนถือเนาะพี่น้องเนาะเทใส่กันเฮาก็เอาหน่อไม้ คลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากเลยเด้อปลาลุงเอ้ย ฝากเบิ่งฝากส้มคลิปต่อไปเนาะสบายดี